โอเค สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ในเกมของ Minecraft กันนะครับ วันนี้จะมาดูเสื้อเกราะที่ถึกที่สุดนะผมเป็น Infinity นั่นเองก็วันนี้อยู่ โฟร์เกมเมอร์ นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
เย่ ครับผม
โอเคนะครับ เราก็ไปดูกันเลยนะฮะ
โอเค
มีอะไรบ้าง
มีไอไอนี่อันนี้ไม่เกี่ยวดีกว่าชุดเกราะครับผมชุดเกราะนี่มันจะเป็นชุดชุดเกราะแบบ infinity ครับผมคือจากนอกโลกครับผมก็เคย part ที่แล้วเคยพาไปดูดาบใช่ไหมล่ะเดี๋ยวนึงดาบดาบ
ใช่ครับผม
infinity ผมก็สามารถฆ่าคนที่เป็น game mode หนึ่งได้ผม
เอ้ยจ้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบเขาดูหน่อย
อ่ะ game mode หนึ่งไปหนึ่งอ่ะ
What the
game mode หนึ่งละ
what โอเคครับผมนี่สามารถฆ่าคนที่ game mode หนึ่งได้ครับผม
เออ อาจจะอ่ะ
ก็ประมาณนั้นนะผม
เออ
นี่แบบสามารถฆ่าได้รัวๆครับผม
พอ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 
<laughs> ก็
ทำไมอกไปดิ
ดาบก็มันจะโกงมากแต่ชุดนี้เป็นชุดของ Infinity ผมมินิด้วยเมื่อกี้
น่าจะถึงน่าดูนะ
ใช่ครับผม
ใส่บ้าง
ก็คืออ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ชุดให้ดูอ่ะใส่ใส่เขาดูหน่อย
อันนี้ใส่เลยได้ไหม เอากล่องในกล่องนะอ๋อ
นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
เรื่องแสงยังกับ Star Wars
ใช่ครับผมพอตอนบินนะผมมันสามารถบินใน game mode ศูนย์ได้ผมดู
เฮ้ย
นี่น่าจะมีปีกครับผม
อีกแค่โอ้วิ่งคนเร็วอ่ะ
<coughs> ใช่มันจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มความ damage นี้เลย
เฮ้ยวิ่งคนเร็วอ่ะ งอ
damage การวิ่ง
ก็อันนี้ดูวิธีการ craft เราผมต้องใช้โต๊ะ craft นี้เท่านั้นนะฮะโต๊ะ craft ที่ใหญ่ที่สุดในปัตตภีนะ
ใช่ตัวชาร์จที่ใหญ่ที่สุดครับผมใน Minecraft ผมก็นี่คือการ
นี่ครับผม
craft นะครับผมก็ดูไปก่อนครับผมถ้าใครแบบ
ใช้เยอะอยู่นะ
ไม่แน่ใจก็กดกดหยุดไปก่อนก็ได้ครับผมแต่พวกรองเท้านี่ก็ทำประมาณนี้เหมือนกันนะครับผม
เฮ้ยมันวิ่งเร็วอย่างเดอะแฟลชแล้ว
ทำในกล่องนี้เหมือนกันนะผมไม่ใช่ทำประมาณนี้อ่า
มุม
ปึ๊กโอ้
อ่ะทำไมจูบัว
นี่บินบินบอก
แต่ว่าวันนี้เราจะไม่มาทดลองแบบธรรมดานะฮะเราจะมาเสพ monster ด้วยในการทดลองนะ
ใช่ครับผม โดยการสู้กับม็อบซิล่าไฟฟ็อกไม่ใช่นั่นนั่นมันเบราว์เซอร์นั่นมันอินเทอร์เน็ต
เราต้องแบบว่าตัวแบบเองจะทำยังไงแบบต่างคนต่างสู้หรือว่าอะไร
เราจะแบบ ช่วยกันสู้ไงมันจะมีสองตัวเข้าใจไหม
ปุ๊บ อืมโอเคนั้น้
โอ เกิดอะไรขึ้น
ต้องช่วยกัน ต้องช่วยกันใช่ไหม
ใช่ต้องช่วยกันสู้
เมื่อกี้เราใช้ไฟบอมนะ
มันน่าจะไม่ยากมั้งจริงๆ <laughs> เฮ้ยระวังนะไอ้ขวานั้นมันกด
เข้าใจละ <laughs>
<laughs> ชุดเกราะเดี๋ยวนะไหนเอ็งยืนมายืนตรงนี้หน่อยเราขอดูชุดเกราะตอนบินหน่อยให้เขาดูติดปีกอ่ะให้ติดปีกหน่อยดิ
จะทำให้แหลกไหมนะ อืม อ่ะแมมปอไว้ปีกแมมปอตึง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 
แต่เราไม่เห็นวะเราได้เห็นของเราเองนะ
เนี่ยดูแมมปอเฮ้ยเราไม่เห็นของเองเหมือนกันเลย
แต่ว่าเราจะแบบจะเห็นเหมือนกับชุดเรืองแสงนะผมเรืองแสงเนี่ยเรืองแสงเนี่ยอะไรเรืองแสงก็ผมดูดิแบบตัวจะเหมือนอยู่กาแล็กซี่อ่ะเหมือนอยู่ในนอกโลกอ่ะ
ใช่ครับผม แต่ชุดมันสวยนะชุดสวยชุดสวย ไม่แต่ว่าสวยนะเราเราชอบอะ
ใช่ใช่
ในการออกแบบสไตล์ของเขา
โอ้ดูดิแม่งชอบตาเนี่ยตึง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 
ตึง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 ไปเราไปสู้กับมอนกันเลยดีกว่า
อ่ะ เอาจริงอ่ะ
ตัวแรกที่เราจะมาเป็นมหึมหึมานะ
กลัวไหม ถามหน่อยกลัวไหม
โอ้ระดับนี้นะมีเสื้อนี้ไม่เคยกลัวครับผม
อ่าของจริง
มอนนี่ยังฆ่ามาได้เลย
ระวังนะผมอย่าอย่าใช้อย่าอย่าใช้เสื้อเออในการ
มา เช็คเลยไหม
กดที่ขวาเดี๋ยวนะตามละมอน
ใช่เสื้อขี้ขวาแล้ววะ
เราต้องไปที่อื่นดิไกลๆหน่อย
โอเคโอ้ ถ้าไก่ตัดชีวิตนั่นแหละ
อ่าตรงนี้มาตรงนี้มา เต็มตัวเต็มตัวครับผม
มา สามไปทะเลทรายดีกว่า สามสองหนึ่ง
ตึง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 
โอ้โห ที่
เสียงอย่างกระช้างเงี้ยผ่านผมผมเบาเสียงก่อนนะผมมันดังมาก
ต้องระเบิดพื้นวะหรือว่าอะไรวะโอ้ยเคนี่ตัวอะไรวะเนี่ย้
โอ ย
โอ้โห
บ๊อบซีล่าไง
ก็ซิล่าน้อย
โอเคผมผมได้ตีมานิดนึงละเดี๋ยวนะ
ซูเปอร์ฮีโร่ซูเปอร์ฮีโร่ในการซูเปอร์ในการฆ่า
เราคือซูเปอร์แมนเว้ย
อิชอิช
มึงมึง มึง
ต้องตีพื้นบ้างหรือว่าอะไรวะให้มันระเบิด
ถ้าตีพื้นมันจะระเบิด
ต้องตีพื้นวะหรือมันจะตายให้มันตาย
รู้จักรู้จักเปล่าเนี่ยอะไรนะ คอนบล็อกฮิตอะคอนบล็อกฮิตมาแล้ว
โอ้โห กระตุกกระตุกกระตุกมีความกระตุกอะ
โอ้กระตุกเกิดขึ้นนะผมเพราะแม่งแหลกจริง
หายแล้วโอ้ โหไฟเยอร์อะ
อ๋อครับผมตีอย่างอื่นมันก็จะแบบจะเกิดการ โอ้ยรู้สึกว่ามันฮิวเลือดเร็วมากทุกคนเราต้องรีบสู้มาละ
ยา แต่มันเลือดไม่ไม่ฮิวเลย ไม่มันฮิวตลอดเวลาปะไม่ลดเลย
ลดลดแล้วนะลดนะแต่ว่าเหมือนกับของเราจะกากกันไป
โอ้ย
แต่ว่าจะเปลี่ยนอาวุธ ผมว่าแม่งใช้อาวุธนี้มันไม่
โอ้ยกระตุก
ไม่คิดตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าอาวุธนี้มันน่าจะเฟลแน่นอนนะผมแล้วก็ขอ ไม่เอาของ infinity นั่นแหละวะ
ชิบหายกระตุกชิบหาย
เอาอย่าลืมอย่าลืมธนูเอ่อ the ultimate ด้วยนะ ultimate bow อะ
โอเค
ไอธนู ultimate
เราเปลี่ยนอาวุธนะเราเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ
แล้วก็เปลี่ยนดาบเป็นอะไรนะไอ เดี๋ยวมันมีแต่ดาบเนาะเนี่ยบิ๊กบิ๊กเบเนี่ยนี่สีแดงอะ
เป็นยังใครทำอะไรวะ
บิ๊กอะไรนะบิ๊กเบต้า
บิ๊กอ๋อโอเคเจอห้าร้อย แล้วก็อะไรนะ กับธนูใช่ไหม
กับธนู มึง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  มึง
แล้วเราไม่เอาเดี๋ยวเราแค่นี้พออุ้ย
โอเคครับผม
กระตุกอ่ะ
เหมือนมันจะทำอะไรเราเราไม่ได้แล้วผมเพราะแม่งเรา
มาเกมโมซอนแล้ว
ชุดเกราะจากประเทศ
เกมโมซอนแล้ว
ประเทศอื่นนะผมไอ้นอกนอกโลกไอ้เหี้ย
นอกนอกโลกประเทศอื่นเดี๋ยว
เกี่ยวเหี้ยอะไรเอ้าชิบหายค้างครับผม
โอ้ค้างอีกแล้ว
อ๋อเหมือนจะแหลกมากครับผมตอนนี้
เฮ้ยไม่เลิกแล้ว
โอเคเราจะใช้ธนูยิงโอ้โหเหี้ยพอจะกดยิงธนูปุ๊บแม่งค้างเลยครับผมโอเคเมื่อกี้แบบแหลกมากครับผม
โอ้คิดหากระตุกกระตุกกระตุก โอ้ยจะฆ่ามันได้เออ จะฆ่าแต่มันได้ไหมเนี่ย
ธนูนี้ก็ผมเพิ่งรู้เหมือนกันว่าว่าสามารถยิงตัวได้ครับผม นี่แต่คนเองกดคลิกขวารัวๆเลยธนูอะ
อ๋อเราเราไม่ได้เราไม่ได้เอาธนูมา
โอ้โอ้โหแหลกเลยอะ คือแม่งตัวเดียวแค่แหลกแล้วแม่งเข้าโอเวอร์เดอะควีนเดอะคิงมากูจะตายไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โอ้ มันแหลกจริงครับผมตรงนี้
โอ้โห not reporting ครับผม
แต่ว่าเรารู้ความรู้อย่างเดียวคือมันสามารถมันไม่สามารถตีเราเข้าได้นะจากการใช้ชุด Infinity นั่นเอง โอ้ย กระตุกชิบหาย
ค้างไอ้เหี้ย <laughs> ค้างเหี้ยค้างโอเค พระเอกกลับมาแล้วทุกคน
โอ้ยค้างค้าง
โอเคครับผมเราขอเปลี่ยนดาบนะครับผมแม่งเพราะ
ความดับแล้ว
ตามนั้นนะครับผมเห็นเราแหลกไหมครับผม
โอ้ยไปหนึ่งค้าง
คือผมสู้ The Queen The King นี่ก็คงไม่รอดไม่เหลือ เราขอเปลี่ยนเป็นดาบนี้แล้วกันนะผมดาบนี้น่าจะไม่เหลือเหมือนกันนะผม มาถึงเรานะครับผม โอ้โหเร็วเร็วเร็วมันจะตายแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กระตุกมีความกระตุก
อ๋อมันกระตุกครับผม
เล็กน้อย
<coughs> เพราะแม่งเราเปลี่ยนไปสองดาบครับผมตอนแรกใช้อ่าค้อนตอนนี้ใช้อะไรนะ
นี่
ดาบ
เป็นเป็นโรโยครับผมโรโยนี่บินได้บินตบครับผม
นี่ยิงครับผม
ตัวนี้ตัวนี้ครับผมแม่งถึกมาก
อันนี้ผมรู้แล้วนะครับผมต้องขอบคุณคนดูครับผมที่แบบบอกให้ผมว่าสามารถยิงรัวได้ผม
ไม่เราอย่าให้มันโมโหไว้เราต้องให้ฆ่ามันก่อนก่อนที่มันโมโห
ใช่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 
มันตีมันเข้าไหมนะ
นั่นไง แหลกแล้ว
อย่าอย่าเพิ่งคำรามเหม็นปาก
มันเออมันน่ะมันน่าจะคำคำรามมั้งที่เราแหลกเนี่ย
เฮ้ย
รีบฆ่ามันก่อนที่มันจะ
เฮ้ยมันคำรามแล้ว
เงี้ยย่า ทำไมตีไม่โดนเลยวะ
ย่า เพิ่มเหมือนกันเลย
มันต้องตีตรงไหนนะ
ต้องใช้หมดหมดเกมหมดวะเฮ้ยเนี่ยตีตัวละ
นี่นี่นี่เออตีตีได้ละตีได้
ต้องตีได้เท้าป่ะอุ้ย
เท้าเท้าที่เท้าที่เท้า เออเออ
แปดร้อยแปดร้อยแปดร้อย
ไปแล้วไปแล้วเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
มึงมึงจะหนีไปไหนเฮ้ย
เฮ้ยมันบินได้
เราคอมโบมั้งเนี่ย เร็ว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 
จิตเตอร์จิตเตอร์
เร็วเร็ว
กอซิล่าน้อยเออ
ก็ซิล่านายตายไปซะ
มันไม่น้อยนะไม้มันต้องแบบ super big super big เลย
เออ เออใครเองเจอ The Queen กับ
ก็เจอเจอ
The King เองก็ต้องร้องละ
เจอสามละใช่หมด
เร็วเร็วมันจะตายตาย
ก็แบบมีเอฟเฟกต์ไหม We are the champion
โอ้มาดูของที่เราได้ครับผม
ดูของที่ drop นะครับผม เยอะมาก
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เยอะจริง
เดี๋ยวขอเก็บไปดูหน่อยว่ามีอะไรมั่ง
ๆ มีส่วนใหญ่จะเป็นชุดเกราะเพชรปะ
เดี๋ยว ultimate what the fuck
อันนี้เมเลยเหรอ
อ่า ultimate เนี่ยโคตรดีเลยอะแต่ละอัน
โอ้ โหแล้วก็ได้ของเนื้อเนื้อเนื้อมันมานิดนึงนะเอ้ยลองถอดเสื้อดิ เหลือแค่เสื้อ เสื้อที่ Infinity อ่ะ หรือถอดแค่เสื้อดิ เหลือแค่เหลือแค่เสื้อ
อีดำเลยอะ
เอ้ยลองถอดเหลือแค่เสื้อดิ
ไม่ได้ไม่ เอากันลืม
อ่า
เดี๋ยวได้เสื้อใช่ไหม
อ่า
อ๋อเหมือนใส่เสื้ออย่างเดียวเลยมาเนี่ย
เออเองใส่เสื้ออย่างเดียวนะเองลองดูแท็บไอ้บนหัวใจดิแม่งเกาะแม่งเกือบเต็มอ่ะ เห็นปะ
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้เกาะบนหัวใจอ่ะเกือบเต็มอ่ะ
เต็มนะเหรอ
แต่เสื้อ
อ๋อ
ไอ้ที่มันเป็นแท็บไอ้ที่มันเป็นอะไรวะเสื้อเกราะอะไอ้แท็บบนหัวใจอ่ะเห็นปะ
นี่ไง เออ
แม่งเกือบเต็มอ่ะไข่สองหลอดก็เต็มละ
รู้เดี๋ยวเราตีเองเราตีเองเข้านะแต่ว่า
เฮ้ยเข้าเข้าเข้า
เรายิงอย่างอื่นไม่เข้าเลยดู
อืมตีก็ไม่เข้านะ
ไอ้ตีเอาหมัดตีได้อะเอ็งเอาหมัดดีดิ
ดูดิ เออ
What the
<laughs> อาจจะ
What the fuck อ่า
ไม่เก็บมาครับผม
คนเราจะสู้กับม็อบอะไรอีกไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหาฮะ
โอเคเอาสักตัวหนึ่งแล้วกันนะผมก่อน
มีตัวอะไรบ้างอะตัวอะไรที่แบบน่าเล่นน่าเล่น
แล้วไม่แน่ใจว่ะ
น่าน่าสู้ ทีวีมายังเฮ้ย
เออเอาตัวนี้ก่อนตัวหนึ่งแล้วกันโรโบคราฟไง
นี่ตัวอะไรอะ มามาลองดูลองดูไม่แหลกนะ
ไม่แหลกไม่แหลกไม่แหลก
ใช้ดาบอื่นใช้ดาบอื่นเดี๋ยวดาบที่มาบอก
แบบเบาๆพอแล้วอันนี้เล่นแบบขำๆกันดีกว่า
ไอ้บิ๊กไหมบิ๊กอ๋อบิ๊กไม่ทันทีเดียวตายเลย
ทีเชิ้ตวัตตะ
ดีไหมรถสวัสด
โอ้ยวัช
โอ้
ไอ้ม็อบไอ้เหี้ยมึงน่ากลัวจริงนะแมว
อันนี้อันนี้
girlfriend นี่น่ากลัวจริงครับผมน่ากลัวมากๆแม่งมันจะมีทำให้เสียงอาจจะแบบ
ไปลองเกมโหมดศูนย์สู้ดิ
อาจจะทำเราตายได้ทุกคน girlfriend แบบเสียงมันน่ารักเกินนะผม
เจอเฟน เออเออเออโอ้โหโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษส I'm sorry สีดา
เราจะสู้เอเลี่ยนไหมสู้เอเลี่ยนนะ
เดี๋ยวใส่ชื่อก่อน
มาเดี๋ยวเราขอใส่ชุดแบบกากๆครับผม
มา พ่อนายเป็น Star Wars เลยไง
เราใส่ชุดอะไรเดี๋ยวทุกคน
เจอเฟนดาว เราใส่ชุดเดิมอะ Infinity อะแต่ว่าเราใช้ดาบดาบที่เบาที่สุดอะแบบ damage สิบเอง
ใช้เปลี่ยนลองเปลี่ยนชุดไหม
ชุดเอ้ยเราต้องมารีวิวชุด
ลองเปลี่ยนเป็นม็อบซิล่าเนี่ย
Infinity ดิ
เออก็ได้มันแต่ว่ามันเหมือนโจมตีเราไม่ได้วะ
ขอแล้วก็ที่ไม่ใช่วัวก็ซิล่าแล้วมันเยอะเกินมันโหดเกิน
มา มันไม่ได้โหดเกินหรอกมันแหลกเกินมากกว่ามั้ง
เอ้ยเสียงปิ้ว อืม
ดาบใช้ดาบอะไรเดี๋ยวตอน
ไม่ใช่ดาบรถรถสวัสดดาบกุหลาบ ดาบเบาๆอ่ะดาบเบาๆ
โรส โอเคสิบใช่ไหม damage สิบนะ
อืม เราบอกเราบอก
โอเคมา
เราบอกจะตายแล้วอีกสองที เราตามทีเอ้ยมันสู้กับตัวอื่นมันมันรถ
เอ้ยเอ็งดูดิสามารถกินกินวิ่งกินแก๊ปเลยแบบอย่างแฮกอะ
ใช่เหรอ เฮ้ยแฮกเกอร์
มา เดี๋ยวขอฆ่า robot ก่อนโอเค robot ตายผมมา
เออ
เรามา
เฮ้ยพี่ธนูธนู
โอเคเอาเลยนะคน
ธนูธนูธนู มันยิงวัวยังไงอ่ะ
คนอย่างนี้อย่ารีบฆ่าดิ
ไม่มันยิงวัวไงอ่ะ
คลิกขวาครับคลิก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 เลยอะ
อ๋อ ได้เหรอวะ มันได้นี่หว่า
เอาเลยไหมทุกคนเอาเลยไหม
เราบอกแล้วเนี่ยเรายิงอยู่
ขาดขาดอีกตัวหนึ่งเอาเลย แต่ว่ามันทำอะไรเราไม่ได้เลย
นี่เราเกมโหมดศูนย์นะวิ่งเราวิ่งในวงดิ
ตีกูตีกูบอกกูตีหมดอะกูตีหมดกูตีรู้ว่าโอ้โหแม่ง
โอ้เสียงโอ้โหยิ่งหายโอ้โห นี่นี่นกยุงเหรอวะเนี่ย อือหือตีกูตีกูตบกูตบ <laughs> กูตบอ่ะ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน โอ้โหแม่งโอ้โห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 
จังหวะนี้ครับตบแล้วครับผมอุ้ย
ตีมั่วตัวเข้ายำเหรอมั่วซั่วเข้ายำ
แม่งเสียงแม่งยังเสือดาวอ่ะใช่ปะ
เฮ้ย
อิชอิช
เตะ
สวัสดีครับใส่คุณนี่ครับกำลังตบโอ้โหมันได้เวลด้วยนะ
โอ้โห ได้เวลได้เวลด้วย
ยิงเข้าไหมน่ะ ปวดนิ้วชิบหาย
โอเคครับผมรู้สึกว่าใกล้จะหมดแล้วไหม
เอ้ยลองบินที่สูดดิเหมือนตัวเอ็นลองบินที่สูดดิเหมือนตัวอะไรกำลังต่อยกันนะ
โอเค โอ้โหแม่งรู้สึกมันจะกรี๊ดด้วยครับผม
ใช่เหรอ
อืม อ๋อหูจะแตกแล้ว
เฮ้ยเหลือไม่กี่ตัว เฮ้ยมีตัวอยู่ในน้ำแล้ว ผมจะเอาบวกดาบไปบวกมันนะ
ฮัลโหลฮัลโหลเอเลี่ยนฮัลโหล
ไปบินก่อนเดี๋ยวตาย เอ้ยแต่ว่าชุดนี้บอกเลยอมตะมากครับผม แบบเรามีชุดนี้แบบ
ชุด infinity ไง
ใครๆก็ทำอะไรไม่ได้ไปขนาดคนกันเองทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
อือฮึ เออขอทดสอบอะไรหนึ่งหน่อยเดี๋ยวขอดาบ infinity ลองตีดาบชุดก่อนดู
เออลองดูลองดูมามาอันนี้เอออะไรเดี๋ยวเรานำมา
โอ้ยเฮงห้ามมาหน่อยดิเราปวดหัวมากเลย เฮ้ย
มามาทีวีมาทีวีมา ตอนนี้คิดว่าปลอดภัยละ อ่ะ
ยังไม่หมดว่ะทุกคนมันยังอยู่เหลือเยอะ
โหเลย ชุดนี้ชุด Infinity นี่บวกโหดกว่าโหดกว่าซูเปอร์ฮีโร่พันไหนนะ อืม เป็นไงบ้าง
นายฮัลโหล
มันตามมาไหม มาไหมรอดาบ Infinity ฆ่าเราดิว่าจะตีเข้าไหม
อะไรนะ เอ็งดูอะไรนะเอ็งดูอะไรนะ
ดาบ Infinity ลองตีเราดิ ลองตีเราหน่อย
อ้าวหมด อาวุธหมดฮะ
ลองเอาดาบ Infinity ตีเรา
จัดไป
มาดูกันนะครับว่าว่าดาบที่แรงที่สุดกับเกาะที่
อึดที่สุด
หนาที่สุด อันไหนจะชนะกันนะครับมาดูกันเลยไป
เฮ้ย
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 ครึ่งหัวใจ ครึ่งหัวใจ เอาหัวใจหนึ่งถึงครึ่งหัวใจอ่ะ เจ็ดขี้
เอ็ดเคป้องกันได้ครับผมเกมหมดหนึ่งนี่ลองไปลองถอดชุดอ่ะ
อืมเราลองตีเองไหม
อ่ะได้ได้ได้
มา ดูตาที่แรงที่สุดนะครับผม มาเดี๋ยวเกมโหมดศูนย์นะเผื่อแบบมันจะได้ตีอะไรมา
ตีเลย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 โอ้ โอ้ครับผมเป็นแบบดาบที่เหมือนกับจะแบบ เหมือนปรับไม้เข้ากันแล้วเปล่าวะ
อืมแบบเหมือนดาบเพชรกับชุดเกราะเพชรอ่ะใช่ป่ะ
อือฮึ ของจริงไหมครับผมดาบ
เฮ้ยเอ็นนี่นี่มองหน้าไหม
ไก่ งวง
ไก่
อืม
มาตามมาท่าน
<laughs> กูเล่นอะไรกันวะเนี่ย
คนเนียนเองหาเราไม่เจอเว้ย หาเจอไหมไหม เราคนเนียน เออ <laughs>
เฮ้ยกูเล่นอะไรกันวะเนี่ย
อยู่กับเราอะไรวะ โอเคครับผมก็คลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมใครอยากโหลด mod นี้ผมใต้ description นะฮะ
ได้
ก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปเท่านี้ผมขอเฟซเกมเมอร์อย่าลืมกดไลค์ให้ถึงหนึ่งพันไลค์นะฮะขอผมขอให้ถึงสิบไลค์ก็พอนะโอเคผมก็คลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับเอ้ยจะไปดูอะไรบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม เย่